มีอะไรในท้องป๊าป๊าเนี่ย มาป๊าป๊าตัวใหญ่
เดี๋ยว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 
อันนี้นะคะเราก็กลับมาจากซื้อของขวัญให้น้องซินแล้วนะ นี่เราก็ห่อของขวัญเรียบร้อยแล้ว อันนี้ป้าป๊าเป็นคนห่อนะ แล้วก็ตอนนี้เรารอของพี่เซียนนะ สั่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่มาส่ง เดี๋ยวให้เขา มาส่งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวห่อของขวัญแล้วก็ เซอร์ไพรส์ พี่เซียนกับน้องซินกัน ดูซิว่าจะดีใจขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมนะ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังมาม่าป๊าป๊ากำลังจะเลือกให้อยู่ว่าจะเอาอะไรดี เนี่ย เลือกไม่ถูก นี่อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็เป็นเซตแบบว่า มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย อันนี้มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตุ๊กตา แล้วก็ของพี่เซียเราซื้อรูบิกพีระมิดไว้ให้แล้ว เราแอบสั่งเอาไว้ ไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า เนี่ยชุดนี้เนาะ
สองตัว
นี่ สองตัวเลย เดี๋ยวเราซื้อแล้วก็ไปห่อของขวัญให้น้องซินกันไป
ของพี่เซียนมาแล้วป๊าป๊าห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเซอร์ไพรส์พี่เซียนกับน้องซินกันไปเลย
ไปเดินอ้อมออกไปข้างหลังนะ
เดี๋ยวเราจะ เอาของขวัญเดี๋ยวมาม่าไปดักเอามาแล้วอยู่ข้างหน้ากัน เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเนี่ยถือของขวัญไปเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายวิดีโอกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะได้ของขวัญ อยากได้กันไหมเนี่ยของขวัญเนี่ยอยากได้กันไหม
อยาก
ฮะ พี่เซนก็อยากได้ใช่ไหม พี่เซนอยากได้อะไร
รูบิกพีระมิด
โอ้ย ไม่รู้จะได้อะไรมานะ
ได้การ์ดแน่ๆเลย
<laughs> อันนี้เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่
เล่นอะไรกันเนี่ย
นให้หมามารอด
โอ้โหให้มามารอดจะรอดไหมล่ะ
มาหมา
ให้มามารอดมามาจะรอดไหม
มามาจับมามาหมุนเร็ว
อยากได้ของขวัญวันไหน
วันไหนก็ได้ที่มันมา
อ๋อวันไหนก็ได้ที่มันมา
แล้วมามาจับ
มาม่าสั่งไปแล้วเนี่ยมันยังไม่มาสักทีทำยังไงดี
แล้วมามาจับแล้วมามาจับมามาจับมามาจับ
ให้มาม่าจับ
หมุนด้วยหมุนด้วย
อุ้ยน้องล้มเลยอุ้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 ย
นี่จะขยับ มาจับเร็ว
มาจับ หมุนกลมๆช้าๆหมุนกลมๆช้าๆพี่เซนถึงจะรอดได้ ว้าย <laughs> ได้แล้วนี่ ตาน้องซินมั่ง อ่ะเร็วๆสิ ต้องช้าๆสิต้องช้าๆน้องไม่ทัน อ่ะรอดเลยลูกอ่ะน้องซินรอดเลยลูกอ่ะ ข้ามเลยลูกอ่ะมาม่าไม่ทำแล้ว อ่ะข้ามเลยอ่ะข้ามได้ไหม อ่ะข้ามได้ไหม อ่ะมาม่าอยู่เฉยๆแล้วอ่ะข้าม1 2 3ข้ามไปเลย1 2 3
พี่เดียว
อ่ะเซนให้น้องข้ามนี้อ่ะ1 2 3ข้ามเลย อ่ะโอ้โหตั้งหลักอีกอุตส่าห์ช้าๆแล้วนะโอ้โห ขนาดนี้ยังโดนนะคิดดู <laughs> ตัวป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ทำไมป๊าป๊าตัวใหญ่จัง ไปจับดูซิมีอะไร ในท้องป๊าป๊าเนี่ย ทำไมป๊าป๊าตัวใหญ่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวที
อะไรเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรอ่ะเดี๋ยว
มันเป็นกล่องสุ่ม
อ่ะเป็นกล่องสุ่มเดี๋ยวดูซิว่าจะได้อะไร
ก่อนนะ
อะไร
ตุ๊กตาบาร์บี้อันไหนคือของหนู
อ่ะให้เลือ กว่าของใครเป็นของใคร
ของหนูน่าจะเป็นอันนี้
อ่ะ โอเค
ซีน่าจะเป็นอันนี้
อ่ะลองแกะดู
มันก็เดาถูกเว้ย
<laughs> ไปบอกทำไมอ่ะ
เพราะว่านี้เหมือนบาร์บี้
ป๊าป๊าไปบอกทำไมหมามาว่าจะให้แกะ อ่ะ
เพราะว่านี้เหมือนบาร์บี้
ฮะ
อันนี้เหมือนการ์ดมาก
อย่าอียา
อ่ะไปแกะตรงไหนดี
การ์ดอ่ะ
ไปนั่งแกะตรงเทมโพลีน
อ่ะ กลางถนนนี่เลยไหม
หนูได้การ์ด
ฮะ
เตียน
อ่ะดูซิจะเป็นอะไร
เอ้า
โอ้โห
อุ้ยได้ตรงฟันด้วย
เดี๋ยว คุณมีสองตัวเปล่า
ได้รูบิคพีระมิดได้
การ์ดใช่ไหมใช่การ์ดไหม
รูบิคพีระมิด
ไหนโชว์สิ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
อ่ะโชว์โอ้ ดีใจไหมน้องซินดีใจไหมอันนี้เป็นรถเข็นแบบว่าให้น้องเบบีนั่งได้ด้วยนี่
น้องเบบีอันไหน
น้องเบบีตัวเล็กๆเดี๋ยวเราไปหาน้องเบบี
เสียใจเย็นลูกเสียใจเย็นลูก
น้องเบบี LOL อยู่ไหนล่ะ
เป็นสิ่งที่อยากได้ไหมพี่เซียน โอ้ย
แก่ไงอ่ะ ขอลองเล่น
มันเป็นแม่เหล็กลูกมันเป็นแม่เหล็ก
ขอลองเล่นดู
มันเป็นแม่เหล็ก
เดี๋ยวของซินอันไหน
<laughs> น้องซินตุ๊กตาไม่ใช่เหรอลูกเดี๋ยวมาม่าสั่ง
ขอลองเล่นพี่เซีย
ได้เดี๋ยวพี่เซียนเขาก็ให้เล่นอ่ะ อ่ะ
จริงๆแล้วเราอยากได้ตัวน่ารักน่ารักเป็นตัวน่า
อ๋อ
อันนี้มันกล่อง
ได้รูบิก
น้องซิขอเล่นหน่อย
<laughs> อ้าวน้องซินขอเล่นหน่อย
อันนั้นอย่างอะไรอะเซียน
น้ำมัน
เขาแถมมาให้เหรอ
มาม่าสั่งให้ไงก็พี่เซียนอยากได้มาก็เลยสั่งให้เนี่ยเอาไว้หยอดรูบิกเนี่ย วันนี้เราก็เซอร์ไพรส์ลูกๆได้สำเร็จ เอ๊ะอย่าบอกว่าสำเร็จเลย <laughs> ได้ของขวัญสมใจลูกๆ เดี๋ยวเราไปแกะเล่นเนาะ
แกะไงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามกด
แกะให้มา
Subscribe ช่องพี่เซียนกับน้องซินนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูไฟคริสต์มาสกันด้วย
สวยไหม สวยไหม
ไฟปีใหม่
วันนั้นเราไปดูกันใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฟปีใหม่ไม่รู้ว่า
ฮะ
ปีนี้เขาจะให้จุดพลุหรือเปล่าเนาะ
นี่ รถ เข็นเค้กขนมเค้กของขวัญมีเบบี
โอเคอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะโอ้โห
ชอบ
อันนั้นก็ดูสิเนี่ย เล่นใหญ่เลยน่ะพี่เซียนเขามีอะไรนะรูบิก 3x3 4x4 นี่รูบิกพีระมิด
ของล็อกซี่เป็น2x2
มี 2x2 ด้วย เดี๋ยววันหน้านะเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะอย่าลืมนี่
อ่ะ
ทำไมผมยุ่งจังเลย
ผมยุ่งน้องผมยุ่งเดี๋ยวเราต้อง
อยู่ในกล่องมานานลูก
<laughs> อยู่ในกล่องนานไม่มีใครซื้อสักทีเดี๋ยวเรา คราวหน้านะวันหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูเนาะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยสิ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องพี่เซียนกับน้องซินนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไม่ไหวได้อ่ะ
เข็นรถตึ๊ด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 
ติ๊งต่องติ๊งต่องด้วยสิ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กิ้งกองกิ้งกอง เอาเค้กมาส่งค่ะ
ต้องกดปุ่มมันถึงจะ
กดปุ่มปี๊ด
ไม่ยากเลย
โอ้โห บ้านทันสมัยบ้านหมุนมาได้ด้วยเอาเค้กมาส่งค่ะ นี่นะคะเค้กของเรา หอมอร่อยออกมาจากเตาใหม่ๆเลยนะคะ เอาไปทั้งรถเข็นเลยค่ะเดี๋ยวเอารถเข็นเดี๋ยวมารับรถเข็นคืนนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการร้านเค้กของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่เซียนกับน้องซินนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ